ก็ต้อง <coughs> อนุโมทนาในมหากุศลของ พระเดชพระคุณ ที่ท่านได้ จัดพิธี ฉลอง พระภิกษุและสามเณรที่สอบเรียนธรรมเก้าประโยคได้ ในที่ได้ปฏิบัติมาทุกปีทุกปี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องขออนุโมทนากับพระเดชพระคุณในโอกาสนี้ เนื่องด้วยการทำงานของคณะสงฆ์วัดธรรมกายก็ดี หรือทำงานของศิษยานุศิษย์ในฝ่ายฆราวาสก็ดี ทั้งสองฝ่ายนี้มีความพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จึงได้ช่วยกันทำงานสืบสานต่อในเจตนารมณ์ที่พระเดชพระคุณได้ทำไว้ หรือได้วางเป็นรากฐานนี้ไว้ทำให้เกิดความมั่นคงขึ้นในการทำงาน และก็จะทำให้พุทธศาสนามีความมั่นคงยิ่งขึ้น ตามความตามพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระเดชพระคุณก็ได้มีความมุ่งมั่นในการทำงานนี้เพื่อถวาย แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นงานที่เราทำทั้งหมดเพื่อเป็นงานของพระพุทธศาสนา ในฐานะที่เราเป็นพุทธสาวกร่วมกัน เรามีหน้าที่ในการที่จะปกป้องคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนา และก็เราก็มีหน้าที่เดียวกันที่จะ ร่วมกันพัฒนาพระพุทธศาสนาให้มีความก้าวไกล เหมือนอย่างที่พระมหาเถระในอดีตท่านเคยปฏิบัติมา เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ผมเองต้อง เรียนพระเดชพระคุณโดยตรงว่าดีใจ ที่วัดพระธรรมกายมีส่วนหนึ่งในการที่นำพระพุทธศาสนา ในประเทศไทยออกไปเผยแผ่อย่างทั่วโลก ทำให้ทั่วโลกเขาได้รู้จักพระพุทธศาสนามากขึ้น และก็รู้จักพระสงฆ์ของวัดพระธรรมกายมากขึ้น พร้อมทั้ง อุบาสกอุบาสิกาของวัดพระธรรมกาย ที่ได้ร่วมกันสารงานต่อเพื่อความเจริญรุ่งเรือง ของพระพุทธศาสนา เพราะนั้นเราต้องยอมรับว่าปัญหา มันก็ย่อมเกิดขึ้น ด้วยกันทั้งหมด เพียงแต่ว่าเราจะสามารถได้ก้าวร่วมปัญหา ที่เกิดขึ้นอย่างไร แต่ผมก็หวังว่าเมื่อมีปัญหาที่เกิดขึ้น หน้าที่ของเราก็คือต้องแก้ ผมเคยจำคำพูดของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ท่านไปเปิดอบรมอปตที่วัดพนัญเชิง ท่านพูดสอนพระสังฆาธิการทั้งหลายว่า เออล้อติดลมกับลมติดล้อ ก็คือการทำงานของคณะสงฆ์ ของเรา ปัญหาอุปสรรคมันมีอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นล้อติดลมเราก็ต้องช่วยกันเข็นล้อให้พ้นจากลมให้ได้ แต่ว่าถ้าเมื่อลมมันมาติดล้อเราก็ต้องช่วยกันแกะ เอาดินที่ติดล้อนั้นออกให้ได้ เพราะฉะนั้นงานของคณะสงฆ์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น เราต้องหาวิธีที่แก้ว่าเราจะทำยังไงให้ข้ามพ้นปัญหานี้ให้ได้ หรือว่ามันติดขัดอยู่ตรงไหนเราก็พยายามไปหาที่ติดขัดตรงนั้นแล้วก็พยายามแก้ไขข้อติดขัดตรงนั้นให้เกิดความโปร่งใสยิ่งให้ขึ้น เพราะฉะนั้นงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ผมก็หวังว่าด้วย เดชบารมีของพระเดชพระคุณ ที่ได้มีอยู่ ทั้งในตัวของพระเดชพระคุณก็ดีทั้งในด้วยบริวารของพระเดชพระคุณก็ดี ก็สามารถที่จะช่วยนำพา พระเดชพระคุณและนำพาวัดพระธรรมกายนี้ให้รู้ถึงประโยชน์อันสูงสุดได้พ้นจากอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะนั้นผมก็เชื่อว่าอำนาจของพระพุทธคุณพระธรรมคุณ ที่ <coughs> มีอยู่ จะช่วยให้เราได้หลุดพ้นได้ เพราะฉะนั้นผมเองได้เคยใช้ในส่วนนี้มาและก็ต่อสู้ในส่วนนี้มา และก็สามารถได้พ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ ก็เพราะอาศัยอำนาจของพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณ และก็มีญาติโยมทั้งหลายที่เขามีความเข้าใจ ในตัวของผมเองให้ความช่วยเหลือดูแล และก็สามารถได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้มาได้ ผมก็เชื่อว่าพระเดชพระคุณก็เช่นเดียวกัน บุญกุศลที่เราทำเพื่อ รักษาพระพุทธศาสนาเพื่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนาและเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาก็จะต้องนำพาพระเดชพระคุณให้หลุดพ้นจากอุปสรรคทั้งหลายได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในจุดนี้ผมก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้พระเดชพระคุณจงได้ลึกถึงประโยชน์อันสูงสุด ตามที่พระเดชพระคุณได้ต้องประสงค์พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายและญาติโยมวัดพระธรรมกายโดยทั่วหน้ากัน และขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยนี้จงได้ปกปักรักษาพระเดชพระคุณ ขอให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยปราศจากอุปสรรคอันตรายต่างๆที่จะมีมา ขอให้มีความสุขร่มเย็นอยู่ในร่มเงาแห่งพระบวรพุทธศาสนา ทำให้พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นขึ้นไปพร้อมด้วยศิษย์ของวัดธรรมกายทุกท่านโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ใจ ตราบเท่าอนันตกาล มนุษย์เทวา เล่าคาน สาธุการโมทนา